ลุงพลร้องไห้เปิดใจสั้นๆ ยอมรับคำตัดสินหลังได้รับการประกันตัว ทีมทนายเตรียมเดินหน้ายื่นอุทธรณ์ขณะที่แฟนคลับแห่ยื่นดอกไม้ให้ศาลมุกดาหารพิพากษาจำคุกนายไชย์พล วิภาหรือลุงพล มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 317 วรรคแรก ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุก 10 ปีค่ะ ฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควรจำคุก 10 ปีรวม 20 ปีก่อนที่ศาลจะให้ประกันตัวในระยะเวลาต่อมา ลุงพลและทีมทนายค่ะได้ตั้งโต๊ะแถลง ซึ่งก่อนจะเริ่มแถลงก็มีแฟนคลับมามอบช่อดอกไม้ โดยลุงพลน้อมรับคำตัดสินของศาลชั้นต้น วันนี้ก็ได้รับคำสั่งศาลออกมาเรียบร้อย ต่อไปคงเป็นหน้าที่ของทีมทนายให้สื่อมวลชนรับทราบต่อไป ยอมรับว่าการฟังคำแถลงตนไม่รู้เรื่องเพราะฟังไม่ทัน แต่พอทราบบ้างพร้อมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและแฟนคลับ ส่วนป้าแต๋นค่ะที่ศาลตัดสินยกฟ้องนั้น ขอบคุณ FC ที่คอยติดตามและกำลังใจลุงพลและป้าแต๋นยอมรับทุกคำตัดสินและต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ต่อไป ขอบคุณทุกท่านและทุกคนที่ให้กำลังใจ ขณะที่ทีมทนายของลุงพลระบุค่ะว่าจำเลยเคารพคำพิพากษาของศาลชั้นมุกดาหาร และขอบคุณในความเมตตาในการปล่อยตัวชั่วคราวลุงพล ซึ่งโทษจำคุกรวม 20 ปี โดยหลักแล้วค่ะจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล ศาลชั้นต้นฟังข้อเท็จจริงว่าน้องชมพู่ค่ะไม่ขึ้นเขาภูเหล็กไฟด้วยตนเอง เป็นดุลพินิจของศาลชั้นต้น ด้วยรายงานจากสืบสวนชั้นต้น เด็กในวัยนั้นเคลื่อนไหวร่างกายได้ไม่เกิน 6 ชั่วโมง เมื่อศาลไม่เชื่อก็ต้องตกลงมาว่าใครเป็นคนพาไป ตามรายงานการสืบสวนมองว่าคนที่จะเข้าหาผู้ตายต้องเป็นเครือญาติเท่านั้น ขีดเส้นเครือญาติ 14 คน มีลุงพลคนเดียวที่มีพิรุธ ส่วนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาท่านมองว่าเชื่อพยานหลักฐานลุงพลไม่มีเจตนาฆ่าเด็ก แต่ระหว่างพาเด็กออกจากบ้านอาจจะต้องใช้ความระมัดระวัง อัยการฟ้องว่ามีเจตนาฆ่า แต่ศาลมองว่าเด็กตายเพราะความประมาทเพราะลุงพลคนเดียว ส่วนอำพรางซ่อนเร้นศพยกฟ้องจำเลยทั้งสองก็เป็นที่สิ้นสุดค่ะ แม้จะไม่มีประจักษ์พยาน แต่ดุลพินิจของท่านมองว่าเป็นจำเลยที่ 1 ส่วนเรื่องจ่ายเงินสินไหมจำเลยที่ 1 จ่าย 150,000 บาท ส่วนค่าเลี้ยงดูให้ชดใช้ 1,20,000 บาท ส่วนแพ่งค่ะโดยสรุปก็คือกระบวนการของศาลชั้นต้นจะจบลงในวันนี้ ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของคณะทนายความที่จะเขียนคำอุทธรณ์โดยจะยื่นภายใน 30 วันนับจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยหุ้นสื่อพิธา 24 มกราคม 2567 เวลา 14 นาฬิกาหลังศาลรัฐธรรมนูญค่ะนัดไต่สวนพยานบุคคลกรณีที่กรรมการการเลือกตั้งส่งคำร้องขอให้พิจารณาวินิจฉัยว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นผู้ถือหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดซึ่งประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อสารมวลชนใดๆอยู่ในวันที่สมัครรับเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 ประกอบมาตรา 98 หรือไม่และศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำร้องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัยและคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสนับตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญค่ะได้ไต่สวนพยานรวม3ปากคือนายแสวงบุญมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และนายคิมศิริทธิ์วีชัยโดยตอบข้อซักถามของศาลและคู่กรณีคดีเป็นอันเสร็จสิ้นการไต่สวนศาลนัดฟังคำวินิจฉัยในวันพุธที่ 24 มกราคม 2567 เวลา 14 นาฬิกาขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเปิดเผยภายหลังการรับการไต่สวนต่อคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนัดไต่สวนพยานบุคคลกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งส่งคำร้องขอให้พิจารณาวินิจฉัยกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ถือหุ้นบริษัท ITV จำกัดจำนวน 42,000 หุ้นซึ่งศาลได้ใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงนายพิธาค่ะระบุว่าบรรยากาศระหว่างการไต่สวนเป็นไปตามที่คาดหวังพอใจกับกระบวนการและการไต่สวนตามข้อเท็จจริงที่ตั้งใจไว้ทุกประการรู้สึกพอใจเมื่อสื่อมวลชนถามนายพิธาย้อนกลับไปว่าก่อนการลงรับสมัครเลือกตั้งสสได้ถือหุ้น ITV ไว้หรือไม่นายพิธาระบุค่ะว่าเป็นการถือแทนในฐานะผู้จัดการมรดกแต่ก็ยืนยันว่าเป็นการถือแทนน้องชายซึ่งได้สละเจตนาตั้งแต่อยู่พรรคอนาคตใหม่และมีการปันทรัพย์มรดกกันส่วนกรณี ITV ได้ยุติการออกอากาศแล้วสามารถกลับมาทำสื่อได้อีกครั้งหรือไม่นายพิธาระบุค่ะว่าถ้าตามเอกสารก็ต้องดูที่นายคิมศิริทธิ์วีชัยผู้ทำหน้าที่ประธานในการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น ITV ที่เคยได้พูดคุยกันที่ประชุมผู้ถือหุ้นจำเลยคดีพันธมิตรชุมนุมปิดสนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิปี 2551 เบิกความปากสุดท้ายเสร็จแล้วศาลนัดพิพากษา 29 มีนาคม 2567 ศาลอาญานัดพร้อมและสืบพยานจำเลยปากสุดท้ายค่ะที่พนักงานอัยการฝ่ายคดี 9 เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุริยันทองหนูเอียดกับพวกรวม 67 คนเป็นจำเลยในคดีพันธมิตรบุกชุมนุมสนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อปี 2551 ในความผิดฐานร่วมกันทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใดอันไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในแผ่นดินหรือรัฐบาลโดยใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองโดยมีอาวุธร่วมกันเข้าไปรบกวนการครอบครองเข้าไปซ่อนตัวในอาคารสำนักงานของผู้อื่นและไม่ยอมออกไปจากสถานที่นั้นโดยใช้กำลังประทุษร้ายรวมกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปฝ่าฝืนคำสั่งของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินตามพรก.บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 โดยวันนี้ค่ะจำเลยทั้งหมดมาศาลขาดเพียงแค่ 5 รายที่มีอาการเจ็บป่วยขณะที่ทนายความจำเลยและอัยการโจทก์มาศาลเมื่อถึงเวลาศาลนัดศาลได้ให้จำเลยในคดีทยอยลงลายมือชื่อเพื่อรับทราบวันนัดพิพากษาศาลเห็นค่ะว่าพยานจำเลยปากสุดท้ายเบิกความเสร็จแล้วส่วนจำเลยที่ยังไม่ได้เบิกความนั้นแถลงไม่ประสงค์จะเบิกความจึงหมดพยานที่จะนำสืบในคดีนี้จึงนัดพิพากษาวันที่ 29 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา พร้อมกำชับให้จำเลยทั้ง 5 รายที่ป่วยแจ้งให้ศาลทราบว่าเดินทางมาฟังคำพิพากษาได้หรือไม่ ก่อนกำหนดนัดวันคำพิพากษาไม่น้อยกว่า 7 วัน หากเจ็บป่วยให้แจ้งว่ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลใดมติบอร์ดขึ้นค่าแรงตามเดิม 2-16 บาท ลั่นการเมืองอย่าแทรกแซง รอชงครม.เร่งพิจารณาให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนายไพโรจน์ โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงาน เปิดเผยค่ะถึงการประชุมคณะกรรมการการค่าจ้าง ที่มีการหารือถึงการทบทวนมติคณะกรรมการค่าจ้าง เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา หลังนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ดึงกลับจากครม.ให้นำกลับไปทบทวนใหม่ โดยที่ประชุมค่ะใช้เวลาหารือกันเกือบ 2 ชั่วโมง มีข้อสรุปให้ยึดตามมติของคณะกรรมการการค่าจ้าง เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2567 ตามเดิม คือปรับขึ้นขั้นต่ำ 2-16 บาท เนื่องจากสูตรการคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำที่คณะกรรมการใช้ในการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำเป็นสูตรที่คณะกรรมการมีมติเห็นชอบให้อนุกรรมการจังหวัดทุกจังหวัดใช้เป็นหลักเกณฑ์ในการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำซึ่งเป็นการพิจารณาด้วยเหตุผลและข้อมูลเศรษฐกิจในปัจจุบันโดยปลัดกระทรวงแรงงานค่ะระบุว่าการพิจารณาสูตรคำนวณใหม่จะเร่งพิจารณาให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันคาดว่าในวันที่ 17 มกราคม 2567 จะมีการเสนอรายชื่ออนุกรมการเพื่อพิจารณาปรับสูตรคำนวณค่าจ้างใหม่ โดยการปรับสูตรการคำนวณค่าจ้างครั้งนี้ถือเป็นการปรับในรอบ 6 ปี และอาจปรับขึ้นไปถึง 400 บาท ด้านอรรถยุทธ ลียาวนิชกรรมการค่าจ้างฝ่ายนายจ้างระบุว่าการที่คณะกรรมการยึดตามมติเดิมเป็นสิ่งที่ชอบธรรม เพราะเป็นการขึ้นตามหลักเกณฑ์และกติกา ส่วนในอนาคตค่ะมีปัญหาเงินเฟ้อหรือเศรษฐกิจไม่ดีก็สามารถนำกลับมาเป็นเหตุผลในการขอพิจารณาขึ้นค่าจ้างใหม่ได้ พร้อมฝากไปยังฝ่ายการเมืองว่าอย่ามาแทรกแซงแต่การที่ฝ่ายการเมืองจะออกให้ความเห็นจะทำให้เกิดความเสียหายแบบในครั้งนี้ ทั้งนี้ค่ะในการแทรกแซงของการทำงานไตรภาคีต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2556 ที่ฝ่ายการเมืองแทรกปรับขึ้นค่าแรงจากสูงสุด 251 บาทเป็น 300 บาททำให้นายจ้างล้มตายหายไปจำนวนมากโดยเฉพาะ SME ซึ่งจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกอย่างไรก็ตามค่ะผลการประชุมในวันนี้กระทรวงแรงงานจะนำมติคณะกรรมการค่าจ้างเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งในสัปดาห์หน้าเพื่อปรับขึ้นค่าแรงค่าจ้างขั้นต่ำให้ทันในวันที่ 1 มกราคม 2567
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News